ปลาดุกย่าง ปลานิล ทอด แจ่วปลาร้าและแม่จ๋าฝากน้ำพริกแม่อิ๋วด้วยนะคะแจ่วบองสมุนไพรแม่อิ๋วนะคะเบอร์โทรตามนี้เลยค่ะทุกคนอร่อยนะกินแล้วเนี่ย <laughs> อร่อยมากหอมสมุนไพร นี่ค่ะนี่แม่จ๋าจะกินผักวันนี้ แซ่บๆนัวๆนำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่จ๋าจะมากินข้าว อันนี้น้ำพริกแม่อิ๋วนะคะฝากหน่อยนะคะเพื่อนๆนะอร่อยอยู่นะ น้ำพริกสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะเพื่อน อร่อยมาก น้ำลายไหลเลยเนี่ย ได้กลิ่นแล้วน้ำลายไหลเดี๋ยวให้ตัก ข้าวเหนียว ผักมันล้นนะคะผักเยอะ นี่ค่ะ ผักเยอะอยู่ ต้องกินผักเยอะๆละ <laughs> คุณหมอ ให้ยาเบาหวานมาแล้วนะคะสรุปแล้วเป็นเบาหวานนิดๆแต่คุณหมอบอกว่า มีสิทธิ์ที่จะ หายได้ถ้าไม่กินของทอดของหวานของมันๆอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ มาค่ะข้าวเหนียว เดี๋ยวแม่จ๋าจิ้ม แจ่วซื้อมาก่อนนะคะ อร่อยจริงๆร้านเนี้ยอยู่ใกล้ๆนี่แหละ น้ำพริกแม่อิ๋ว เป็นญาติค่ะแกทำขาย หอมสมุนไพรมาก เอียงไหม เอียงไหมทุกคน ปลาดุกย่าง เอาคำใหญ่ๆเห็นน้อง น้องอิง อิงกินน่าอร่อย อร่อย ขม ขมดีแท้ ค่ะ กินผักเยอะๆเนื้อปลา อร่อยเวอร์ ขอบอก น้ำพริกแม่อิ๋ว มันแค่โตเนาะ เอาให้เบิ่งเฮ็ดอีหยัง <laughs> ก็อร่อยอยู่แล้ว <laughs> อ่อน โชคดี มันอ่อนอยู่นะเนี่ย โรย อ่อน เนื้อปลาสดอยู่ค่ะ ซื้อผักมาแล้วก็มาล้างอีกไม่ไว้ใจ เพราะมันแช่น้ำอยู่ กลัวพยาธิ พยาธิไม่ได้เกิดกับเนื้ออย่างเดียวนะคะ กับผักก็เกิด เกาหลีเหนือ ผู้นำให้แต่ประชาชนกินผัก ประชาชนหนีไปเล่าเรื่องนะคะ เล่าเรื่องนะ ได้ดูมา หนีไปประเทศ เกาหลีใต้ ปวดท้อง ป่วย แล้วก็ตรวจมา จ้ะ พยาธิ กินไปคุยเรื่องพยาธิไป แซ่บ ล้างแล้วล้างอีกก็ล้างไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร ปลาดุก อันนี้ก็แกะ ซึม กินน้ำก็กลัวอิ่ม ไปโรงพยาบาลมาค่ะ ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่2 ทุ่มเมื่อวานเนาะ ให้งดน้ำงดอาหาร เช็คสุขภาพตอนปีใหม่ ในรอบปี เลือดจาง ไขมัน น้ำตาล เสี่ยงเป็นเบาหวาน แล้วมันเกี่ยวกับคาปูชิโน่เกี่ยวกับเอสเปรสโซ่คือที่เราชอบกินนะคะกาแฟถามเกี่ยวไหมคะคุณหมอ เกี่ยวอย่างมากเลย นั่นแหละตัวการคุณหมอบอกแล้วก็ของทอด <laughs> ของทอดเราก็ชอบกินไก่ทอดเนาะ ข้าวเหนียวไงเนี่ยข้าวเหนียว อยู่อีสานมันอดบ่ได้ คำว่าเสี่ยงจะเป็นเบาหวานตอนตรวจต้นปีนั่นแหละ แม่จ๋างดข้าวมื้อเย็นจะกินผักซะเยอะแล้วอาทิตย์หนึ่งถึงไปกินกับคุณลุงก็เลือกที่ว่ามันอาหารไม่มันเยอะนะคะ จาก130เหลือ106โหภายในเดือนหนึ่งอ่ะเพื่อนๆเราทำได้แล้วไอ้พุงที่โตๆไขมันอ่ะไขมันที่แม่จ๋าทำให้ดูคลิปที่แล้วน่ะ ที่ทำอย่างนี้น่ะนะ นั่นแหละ ไขมันก็ลดลงเพราะเรากินผักกินอะไรที่แบบว่า ไม่ทอดเยอะไม่หวานเยอะแล้วก็ กาแฟงดไปเลยกินได้แต่กาแฟร้อนถ้าโอเลี้ยงก็กินได้นะคะโอเลี้ยงกินได้เพราะว่ามีแค่น้ำตาลใช่ไหมไม่ต้องใส่นมไม่ต้องใส่อะไรกินได้ หรือสิว่าบีเขาเล่น แล้วก็คุณหมอให้ ยาลดไขมัน ให้ยาเบาหวาน3 เดือน แล้วภายใน3 เดือนเนี่ยแต่วันนี้ไปวันนี้คุณหมอชมนะบอกเอ้าลดไปตั้งเยอะนี่ไขมันน้ำตาลลดไปตั้งเยอะนี่ เนี่ย ดีเลยแล้วคุณหมอถามก็เลยบอกเลิกกินมื้อเย็น ถ้ากินมื้อเย็นก็จะกินผักผลไม้แล้วก็ ไม่กินกาแฟเลยกาแฟเย็นไม่กินเลยคุณหมอบอกดีมากเลยเนี่ยให้ยาไปกิน3 เดือนถ้าคนไข้ทำได้แบบนี้น่ะการที่ว่าเสี่ยงเป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะเป็นแค่เสี่ยงหรือมันหายโดยที่ไม่ต้องกินยาก็ได้แม่จ๋าก็โหมีกำลังใจก็ ดีใจมากๆเลยทีนี้เลิกมาก็หามาเจอร้านที่ถูกใจ กินผักค่ะผักผักแล้วก็ปลาแล้วก็ผักเดี๋ยวจะกินมะระบ่อยๆแล้วนะมะระ มะระ แก้อะไรนะที่เขาบอกว่ากันเบาหวานได้นะคะ ก็ต้องฝืนกินอันนี้ผักขมๆเขียวๆนานๆก็อาจจะอดไม่ได้ก็กินเนาะ นี่แหละเพื่อนๆก็ดีใจอยู่เดี๋ยวจะพยายามค่ะ คุณหมอบอกลดลงเยอะเลยทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าลดลงได้แบบนี้น่ะไม่ดีไม่ดีหายไม่ต้องกินยาลดไขมันเลย แม่จ๋าดีใจมากๆเลย ไม่ต้องกินยาจะกิน3 เดือนเนี่ยแต่เราก็จะทำมันแบบเนี้ย ข้าวเหนียวก็กินแต่ก็ต้องมีผัก คุณหมอบอกถ้ากินไข่ไก่ทอด หนังไก่ทอด ไม่ต้องกินข้าวเหนียวแต่เป็นไปได้ทั้ง2อย่างไม่ต้องกินเลยแต่ถ้าอดไม่ได้เราเป็นลูกข้าวเหนียวก็คือกินข้าวเหนียวกับผักกับปลากับ แจ่วอะไรของเราไปอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องกินหนังไก่ทอดกับข้าวเหนียวไก่ทอดกับข้าวเหนียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่จ๋าก็จะสู้ๆค่ะแต่วันนี้เนี่ยขาดน้ำตาลเพราะอดอาหารแล้วก็ไปเนี่ยค่ะ ตรวจเลือด ก็เลยเติมความหวานไปนิดนึงมันเวียนหัว โอเลี้ยง โอเลี้ยงไม่หวาน หวานน้อยไม่ใช่ไม่หวานไม่หวานก็กินไม่ได้หรอก นี่แหละค่ะ แล้วกินน้ำแล้วอิ่มทันทีเลย นะคะกินไม่หมดหรอกปลานะคะ แล้วก็ ผัก เดี๋ยวเอาผักนี่ให้ดูนี่ค่ะมีผักชีแล้วก็ ใบบัวบกผักชีอยู่นี่ <laughs> ผักชีคือแม่จ๋าล้างอย่างเงี้ยล้างแล้วก็คือสามน้ำก็เลยยุบขึ้นมาแบบนี้เจ้าหูจักที่ว่ายุบนะภาษาอีสานคือว่ายุบ <laughs> ดีใจมากๆเลยแต่ก็พยายามจะพยายามทำให้ดีเพื่อสุขภาพของเราเนาะเรากินโดยไม่คิดชีวิตเห็นไหมแม่จ๋านะจะอ้วนตรงกลางเหมือนอึ่งอ่าง อันนี้ไม่ได้ว่าตัวเองนะเปรียบเทียบมันทำนองแบบนั้นเลยอ่ะใครเห็นก็ว่าแบบนั้นแหละนะ อิ่มแล้วมันจบข้าวเหนียว แจ่วน่ากินมากทุกคน ปลาร้าสับ ส่วนอันนี้ปลาร้าสมุนไพรของแม่อิ๋ว แซ่บคักแซ่บแน่ตำแบบอีสานบ้านเฮา คั่วเครื่องอีหยังแล้วก็ตำตำเสร็จแล้วก็ไปคั่วอีก แซ่บ เผ็ดหอม พริกแม่อิ๋ว ไม่ได้ทำตุนนะคะสั่งแล้วเขาจะทำเลยแล้วก็ส่งเลย กระปุกละ50 บาท ไม่อยากกินไปเยอะแล้ว กินกับข้าวสวยร้อนๆไข่ต้มก็โอเค แต่อย่ามาตูม นี่คันได้กินก็สิกินให้หมดหน่วยนี่ก็นะบัดนี้ โดนสิท่านร้านเนี่ย ร้านแก้วแล้วร้านปลาเนี่ย ข้าวเหนียว อาหารอีสาน แซ่บแซ่บ โอ้ยแซ่บหลายข้าวเหนียว ผักชีบ่ได้กินซ้ำ อิ่มแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะจ้า ขอบคุณหลายๆที่เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้คลิปเพื่อนๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แซ่บ